สบายดีเมื่อนีอาจารย์จะมาแนะนําขั้นตอนในการแบ็กอัพเว็บไซต์นะหรือว่าการกู้คืนเว็บไซต์มาเก็บไว้ที่เครื่องของเราเพื่อป้องกันปัญหาที่เว็บไซต์ถูกแฮ c กหรือว่าระบบเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอ่าหรือว่าเวลาที่เราอัปเดตแล้วมันเกิดมีข้อผิดพลาดแล้วฮ็ดให้เว็บเราล่มใซ่งานบ่ไรนะอ่าเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆนั่น เขาจำเป็นจะต้องได้เบ็กอัพไว้นะที่เครื่องของเขาเวลาที่เว็บไซต์อยู่ในระบบเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาใซ่งานไม่ได้นะเขาก็สามารถติดตั้งหรือว่า i n นสตอลเข้าไปใหม่นะอ่าซึ่งอันนี้นี่เขาได้ติดตั้งเข้าสู่ระบบโฮส t i n g หรือว่าอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตละนะทุกคนสามารถค้นหาหรือว่าใช้งานได้นะอันนี้นี่เว็บไซต์ตัวนี้นี่เฮ็ด อยู่ในเบิร์ดเพลสหรือว่าไซต์เบิร์ดเพลสเป็นตัวสร้างขึ้นมานะ,ะดังนั้นเราจะเป็นจะต้องอได้ backup เพราะว่ากลัวเราจะสร้างได้เว็บไซต์ในระดับนี้นี่ต้องได้ใช้เวลาหลายผสมควรกลัวจะได้ในระดับนี้เนาะดังนั้นเมื่อมีมีปัญหาเราก็รี r อข,ขึ้นไใหม่แล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะ,ะถ้าพอมีการ backup หรือว่าสำรองเว็บไซต์ไว้ในกรณีที่ถึงแฮกเนาะ หรือว่าระบบล่มมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมานี่โอ้ต้องได้ไปเริ่มใหม่ต้องได้ไปเริ่มออกแบบใหม่สร้างใหม่ซึ่งก็ใช้เวลาหลายปวสมควนนะดังนั้นเราจํำปินจะต้องแบรกอัาไว้ซึ่งขั้นตอนในการแบ c กอัเว็บไซต์อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะหรือว่าอยู่ใน h o ส t i n g อ่าซึ่งก็จะเฮ็ดได้โดยหลายวิธีอ่าโดยการใช้พวก p l u อินแล้วก็การ เอาไปเก็บอยู่ในะเดสก์บอร์ดเลยก็ได้เส้นกันมาเอาโอเคเขาไปเบิ้งล่ากันการแบ็กอัพเว็บไซต์เนาะเขาจะมาที่เดสก์บอร์ดแล้วกาับมาแบ็กอัพอยู่นี่ก็ได้เนาะหรือเขาจะใส่ตัวพักอินเข้ามาใส่มาช่วยก็ได้เนาะแต่ในนี้อาจารย์จะพาไปเริ่มที่เดสก์บอร์ดกันเราจะเข้าไปที่ทูลหรือไอคอนเป็น ตัวกุญแจแล้วก็มาหาคำว่า export ตัวนี้เพื่อนำเอาเว็บไซต์ตัวนี้ออกไปนะ,นะไปที่ export อ่าแล้วในที่นี่นี่เราจะติกเอาตัวทึงนี้เนาะตัวออกคอนเทนต์นี้หมายความว่าทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างที่มีอยู่ในระบบ เว็บไซต์ของเขานะให้น้าออกมาหมดหน่อยนับทั้งผู้ภาคข้อความพวกพลิกอินพวกวิดีโอเอาออกมาหมดเลยนะอ่าหรือถ้าบอ,บอเบลอกทั้งหมดเขาก็เลือกเอาเฉพาะก็ได้นะก็คือโพสต์บอ,อกอหรือว่าพีดอ่าหรือว่าพวกคลิกอินใดนึงนะแต่ดีดีที่สุดก็คือเราต้องการกู้มดทั้งหมดเลยนะหมายความว่าเราสามารถนําเอาตัวนี้ไปติดตั้งอยู่ระบบอื่นหรือว่าเครื่องอื่นได้เนาะ แล้วเราต้องติดกเอาตัวออ l คอนเทนต์ตัวนี้แล้วเราก็มาหาปุ่มอยู่ในด้านลุ่มนี้คือดาวน์โหลดเอ็กซ์พอร์ตไฟล์ก็คือนําเอาไฟล์ตัวนี้ออกไปเราก็คลิกเข้าไปตอนนี้กําลังทําการดาวน์โหลดนะถ้าหากว่าเว็บไซต์ที่มีข้อมูลหลายมันจะมีเนื้อที่ขนาดใหญ่ซึ่งก็ต้องไใช้เวลาหน่อยน,นึงนะ แต่ว่าของอาจารย์นี่ก็ประมาณบมได้ลายเนาะซึ่งเป็นเว็บเข้าสารซื่อซึ่งกับเนื้อที่ก็บบได้ลายเนาะอเตอนนี้นี่มันดาวน์โหลดสำเร็จละนะดังนั้นเรากลับไปเข้าเบิรงว่ามันอยู่ในที่ใดเนาะนี่เบอร์เพรสตัวนี้มันอยู่ในดาวน์โหลดซึ่งเรากลับทำการเปลี่ยนซื้อให้เนาะ b บ็กอัพเบบไซตเอาเขียนซื้อเว็บไซต์เข้าไปเลยอันนี้เป็นเว็บไซของยิงลาวเบียดนะอ่าตอนนี้นะเราก็เป็งตัวนี้นะตัวนี้เขาจะเก็บพักษาไว้นะตัวนี้จะมีอยู่อันนี้นี่จะเป็นไฟล์ที่เรา Backup ขึ้นมา เาต้องได้หักษาตัวนี้นะอ่าต้องได้เก็บใบนะเก็บไว้ที่ซ่องดีหรือว่าเก็บใบนําที่ Google Drive หรือว่าเอาไว้นามา USB นะเอาไว้หลายที่หลายบอนเพื่อรักษากรณีที่เกิดมีปัญหาอ่าเอากระเจงได้ใส่เนาะอ่าโอเคตัวนี้นี่เขาไปอาบได้ละอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งในการใส้ เครื่องมือทูนอยู่ในเดสก์บอร์ดเลยนะอ่ะภาพก่อนวิธีที่สองนะเขาจะเข้าไปหาพวกพลักอิน,นอ่าเขาจะไปหาพลักอินก็คือไปติดตั้งพลักอินเข้ามาส่วยนะ,นะเราทักแป๊บนึงที่ add new นะอ่า กมาสนิทแล้วก็ทำการค้นหาโอ okay. เคมันจะใช้ตัวที่หนึ่งนี้นะตัวซื้อนี่ซื้อพักอินคือตัวนี้นะ Updraft Plus Burst Backup Plugin นะเราจะทำการติดตั้งโดยการเข้าที่ Install Now. เราจะทำการติดตั้งเข้าไปใส่ เว็บของเขาตอนนี้นีมันอยู่ในระบบของเขาเราจะทำการติดตั้งมาใส่เดสก์บอร์ดหรือว่าอยู่ในเว็บไซต์ของเขาเว็บเพจของของเราเองการสร้างเว็บไซต์ด้วยการชซเ o r d p เพ s s มันจะง่ายๆนะมันจะจำบางจาบางผู้ใดที่เขียนโค้ดบปเป็นเลยก็สสมาชิกได้นะ เพราะว่าข้าเจ้ามีมแบบมาให้แล้วมีแต่ดัดแปลงเอานะแปลงข้อความแต่งสีสันแล้วก็เอาข้อมูลมาวางใส่บางใส่อ่าก็จะง่ายเนาะอ่าปัจจุบันนี้คนสร้างเว็บไซต์นี่ไซต์เว็บเพลสหลายที่สุดนะอ่าอย่างพวกดีเวเบอร์พวกจุมลายอื่นๆน,นี่ตกหอไปหมดละ,ะโอเคเมื่อดาวน์โหลดหมดแล้วเขาก็ทำการแอ็นทีเวบ คือต้องได้กดกดเข้าปุ่มตีปุ่ e ตัวนี้ก่อนถ้าบอบริกรต,ตัวนี้นี่จะใช้งานไม่ได้นะก็กดทดีแอดดิเว็ไปก่กันโอเคอ่านมาแล้วเนอะเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เขาจะเข้าที่ p l a c e here to start ก็ได้นะหรือเขาจะไปที่ setting ก็ได้อ่าเข้าตรงไหนก็ได้นะอันนี้อาจารย์จะเข้าหาคาว่า setting นี้เพื่อไปตั้งค่าก่อนอ่าเข้าที่ setting โอเคมาละเี่กมันจะบอกว่า database นะอ่า แบ็กอัพแนวอ่าเราก็กดเบิง์งเนี่ยเขาก็ะทำการแบ็กอัพเลยนะคลิกไปที่แบ็กอัพแนวเลยเด็กตัวน,นี้นี่ก็ต้องติ๊ตกใส่นะอ่าอินคลูดยูดัต้าเบสแบ็กอัพแล้วก็ include your file. อินคลูดยูดไฟล์อ่าเลือกทั้งสองตัวเลยนะหมายถึงใส่ทั้งสองตัวแต่ว่า ปกติเราระบบจะออตโต้ให้อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าว่าบุมีเฮาก็ตงไดติ๊กใส่แล้วก็มาที่เบ克อัพนาวเลยนี่าปาร์ดดิสน์นะนี่แหละอ่ากดใส่เนาะแล้วมันจะทำการเบคอัพขึ้นมามาเก็บไว้ที่เครื่องของเขานะหรือเราจะเก็บไว้ที่ Google Drive ก็ได้เช่นกัน เมื่อเข้ามาสู่หน้ากันตั้งค่านะนี่ตัวนี้นี่มันจะแบ็กอัพเป็นระยะระยะเนาะอ่าเมนูนี้ก็คือเลือกเองนะเราต้องมาเลือกเอาอ่าสมมติเราทุกทุกทิศนะเนาะอ่าบิกลีตอนนี้ก็ดัตเตอร์เบสก็เช่นกันนะอ่าตัวนี้นี่ให้เป็นให้เป็นซนะี่ะ หลังจากนั้นที่ Google Drive เนี่ยนะเราจะตั้งค่าให้ไปที่ Google Drive เขาก็คลิกใส่ลิงก์ตัวนี้นะเพื่อทำการเข้าสู่ไปตั้งค่าใน Google Drive นะเพื่อให้ระบบสามารถาแบ็กอัพได้เป็นระยะะก็คือหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งนะ แล้วจะแบคออพเข้าไปเก็บไว้ในที่ Google Drive ของเขาอันนี้เขาต้องได้เลือกซื่อหรือว่าอีเมลที่เขาได้ล็อกอินนะเขาจะคลิกใส่อีเมลของเขาเอินเอ้นว่าเอกเข้าของเขานะหลังจากนั้นเขาก็ทำการอนุญาตนะให้ Google Drive แล้วก็ที่พักอินตอนนี้สามารถเชื่อมต่อหากันได้นะเราก็กดที่ปุ่มอนุญาต เราจะต้องเขาก็กดที่ปุ่ม compress setup ตัวนี้นะ,ะแล้วก็เป็นขั้นตอนสิ้นสุดในการ Backup เว็บบซต์ของเขานะเขาเข้บใจนะ